สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ชิปปี้ ศิรินทร์คิดทิ้งวงการร่ำไห้ถูกครหาไม่ตรงปก อยู่ดีๆก็โดนงานเข้าอย่างจังสำหรับนางเอกสาวชิปปี้ ศิรินทร์ ปรีดียานนท์เมื่อถูกโยงถึงกระแสข่าวเมาส์ว่าเป็นนางเอกเสียงแบ๊วอักษรย่อชอช้างหมดสภาพไม่ตรงปกโดนบูลลี่แรงเลิกกับแฟนแล้วเสียศูนย์ปล่อยตัวเหมือนคนเพิ่งคลอดลูกหวั่นซึมเศร้าซึ่งทางด้านชิปปี้ก็ไม่ได้ปล่อยให้สงสัยกันนานโดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปภาพล่าสุดของตัวเองขณะนั่งโพสท่าเลิศๆอยู่บนโต๊ะสวมใส่ชุดกระโปรงตัวจิ๋วเผยให้เห็นทรวดทรงองค์เอวที่ยังคงความเป๊ะไม่เปลี่ยนพร้อมกับ inner ความเซ็กซี่ที่แพร่กระจายมาเต็มๆโดยเจ้าตัวเผยตอนที่เลิกกับแฟนเก่าชิปเป็นคนไม่ชอบใครคนอื่นมองว่าชิปอ่อนแอชิปจะรู้สึกอายเวลาชิปรู้สึกชิปอ่อนแอแต่พอทุกคนไม่อยู่ก็เป็นตัวเองได้เต็มที่เราไม่ได้คิดว่าเราไปหาหมอเราคิดว่าเรารักเขามากมั้งเราเลยเสียใจแต่ว่าพอเราร้องจนเรารู้สึกเหนื่อยไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้ทำอะไรก็เหนื่อยจนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนไม่ตื่นมาก็ได้เพราะว่าตื่นมามันก็เหนื่อยคือใจเราเราเป็นคนเลือกเองเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าความต้องการคือการอยู่คนเดียวแต่เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่าการเลิกกับแฟนต้องเสียใจแต่สิ่งที่เราร้องไห้มันไม่มีเหตุผลมันเป็นแต่ซึมเศร้าช่วงที่เป็นน้ำหนักสิบโลคือตอนแรกหนักลงก่อนประมาณสี่กิโลแล้วพอกินยาอยู่ดีๆ สามสี่ เดือนน้ำหนักหนูขึ้นหกโลแปดโลสิบโลในระยะเวลาที่เร็วมากแล้วหนูก็ถามคุณหมอว่าตอนนี้บวมน้ำมากกว่าจะกลับมาเหมือนเดิมใช้เวลานะคะแต่ชิปไม่ได้หมายว่าชิปจะอ้วนหรืออะไรชิปรู้สึกว่าอ้วนก็ได้ถ้ามีความสุขถ้าหายจากการเป็นซึมเศร้าชิปโอเคความรักครั้งใหม่กับคนนี้ปีกว่าๆค่ะแฮปปี้มากค่ะตอนแรกเราพยายามเปิดใจให้คนอื่นๆแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบใครสักคนเลยแล้วเราก็คิดว่าอันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถอยู่คนเดียวเรียนรู้ตัวเองแล้วอยู่คนเดียวมันก็แฮปปี้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงใครเขาเข้ามาในแบบเพื่อนก่อนคือเป็นเพื่อนของเพื่อนแต่หนูรู้ว่าเขาชอบหนูแต่เขาไม่ได้จีบแบบนั้นพระชิปบอกเลยว่าไม่ได้ชอบอยู่นะชิปเป็นคนตรงมากถ้าเกิดเขาไม่รู้จักชิปแล้วเขามาชอบชิปได้ยังไงเขาไม่รู้ว่านิสัยชิปเป็นยังไงแต่พอเหมือนอยู่ด้วยกันแล้วมันโอเคไม่ได้มีความรู้สึกเขาชอบเราเราชอบเขาเราเขินเขามันไม่มีเลยมันมีแต่ทำอะไรทำเป็นตัวเองมากๆที่ไม่เปิดตัวเขาไม่ได้เป็นคนในวงการเป็นนักธุรกิจแล้วเขาไม่ได้อยากเป็นซัมวัน ไอ จี เขาแทบจะไม่เล่นด้วยซ้ำเขาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาฉะนั้นเขาไม่สนใจอยู่แล้วกับการที่ไม่มีรูปในโซเชียลของชิปเพราะจริงๆในโทรศัพท์ชิปมีแต่รูปเขาเขาไม่งอน ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก The League
ขอบคุณครับ